สวัสดี ป้าจัน วันนี้ไปบริจาคเลือดไม่ได้เลือดไปเข้มเบิร์น เจอพุ่มความดันขึ้นเป็นกำลังใจครับพร้อมผลงานเพลงใหม่ของมนต์แคนแก่นคูณครับ แรงก้อนสุดท้ายเข้ากับชีวิตของตั้งสมัยไปยุคกรุงเทพครับ ผลงานของอาจารย์สลาคุณวุฒิเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์ธีรพงษ์สักแก้ววันนี้เดี๋ยวจะพูดบอกว่าให้เครดิตเขาหน่อยว่าท่านว่า เป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้กันสำหรับแรงงานทุกท่านนะ น้องซ้ายที่พอว่าสบายว่าท่านว่า คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหล ในบางคราว สำรวจความจำในทุกพื้นที่ ใจ เรา เจอแต่รอยเท้าของความผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่มิใช่บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลัง ย้อนรอยเมื่อวานหรือดันทุรังสู้ไป บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา นมัสการท่านพระครูสวัสดีเจนรพัฒน์ <laughs> สวัสดีคุณวินัยเป็นเพลงใหม่ของก็ลองมาหันละซ้อมเอาจะว่ากันสวัสดีพี่น้องทางแพร่พี่น้องอยู่เมืองแพร่นะ เป็นสะไดอยู่เมืองแป้เมืองแป้นะ ได้เวลาอีกแล้วจ้า <laughs> วันนี้ไม่ใช่วันพระก็ขึ้นได้ เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม เสียงแคนลายเสาเอิ้นเฮาคืนบ้า น ดอกติ้วดอกจานอ้อมกอดถิ่นฐานยังคอยเรา บ้านนอกยังสวยถ้าไม่หวังรวย แข่งใครเขา กอดเก็บแรงเรา ย้อนคืนบ้านนาซ่อมฝันสร้างชีวิตใหม่ บ่ตรงห้องบ่ได้ อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฟันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา อยู่แบบเราเรา ความสุขราคาบ่แพง แม่นบ่เจ้แม่นบ่เจ้ อยู่แบบผมแบบเจ้นี่สบายเด้บ่ทุกข์ บ่ยากแม่นบ่ผู้เจ็ดร้อยทุกข์อยู่กับบ่รู้จัก สวัสดีอาบน้ำก่อนจ้าร้องเพลงเดียวสวัสดีเปิดมากับพ่อแล้วเนาะคุณนุ้ยซาซูมรวยหรือยัง นี่แหละความสุขใจที่บ้านปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหา ไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮาแบบเจพัด สบายตื่นสมาก็ไปหาเก็บเงินอย่างเดียว ก็ว่ากัน ความสุขสอนจบไปครับครู คุณครูไม่ได้ไปสอนเทอมนี้ญาติถือกันอยู่ เทอมนี้ไม่ได้ไปสอนเลย จะไปสอนแทนไหมสวัสดีคุณชัยวัฒน์ <coughs> ไปกันต่อครับผมผลงานเพลงเก่าๆของ ลำเพลินวงศกรครับผมง่ายเนาะง่ายเนาะมันว่า ขากเนาะผู้สาวนี่มันย่ำเฮาละบาหักเข้าหักเข้าบัดสิไปละ ง่ายง่ายกันว่า ง่ายเนาะ แค่บอกว่าพอคำเดียวก็ไป ไปแบบบ่เลียวคือคนบ่เคยฮักกัน ง่ายเนาะแค่บล็อกเบอร์บล็อกไลน์เท่านั้น พิธีจบกัน ของเจ้า ก็จบลง ง่ายแท้ บ่เห็นแก่ทางเดินเนิ่นนานนอนเบิ่งฟ้านับดาวน้ำกันฝากฝันฝากกันมั่นคง ง่ายแท้กับการผลักหักเฮาแห่คง บอกลาจบลง กลับไปแบบมีจิลี แต่อายนี่ตี บ่มีวิธีลืมเจ้า อยู่ใสกะเหงา คือพ่อแต่เจ้าอีหลี บ่ได้เตรียมการจบเมื่อโดนเลิกครอบตัวสำรองบ่มี ตัวช่วยคือเหล้าขวดนี้เบิ่งตีเบิ่งเจ้าเฮ็ดนาย ง่ายเนาะ แค่บอกว่าพอก็ทิ้งเกือบสิบปีเพิ่งหูความจริง ว่าเจ้าบ่เคยมีใจ ง่ายเนาะ กับการหาผู้มาแทนอายโพดแท้หัวใจ สัมพอทิ้งอายง่ายคัก ง่ายเนาะบ่สิเลิกกันแต่ว่าหักกันคือว่าได้แท้ๆว่านั่นบัดนี้ไปไปไม่ใช่รีบ่คอดไลน์บ่คอดเบอร์บ่คอดเมสเสจ จังซี่ล่ะคนยุคนี้ครับผม เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม สวัสดีเสียจี เมื่อใดสิได้ไปร้องเพลงขึ้นบ้านใหม่เมื่อใดอุดร เดี๋ยวจะร้องเพลงควายข่าวสาวอุดรให้ดูให้ฟัง แต่อ้ายนี่ติ บ่มีวิธีลืมเจ้า อยู่ใสกะเหงา คือทอดแต่เจ้าอีหลี บ่ได้เตรียมการจบเมื่อโดนเลิกครอบตัวสำรองบ่มี ตัวช่วยคือเหล้าขวดนี้เบิ่งตีเบิ่งเจ้าเฮ็ดได้ ง่ายเนาะ แค่บอกว่าพอก็ทิ้งเกือบสิบปีเพิ่งหูความจริง ว่าเจ้าบ่เคยมีใจ ง่ายเนาะ กับการหาผู้มาแทนอายโพดแท้หัวใจ สัมพอที่ง่ายง่ายคัก ครับผมเป็นกำลังใจให้ผู้สาวทางโรงงานอีกอย่างก่อนโรงงานอย่างอยู่บ้านไผ่บ้านของคุณแม่อะไรไม่จำไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ วงเดือนคุณพี่วงเดือน เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเป็นกำลังใจให้และเพลงแรกเพิ่งร้องครับผม เป็นกำลังใจให้เสี่ยจีกันครับผม เป็นกำลังใจกับชื่อชื่ออะไรนะพิมพ์บอกมาบอกหน่อย ซื้อลงงานซื้อวางใดก็ บอกในเด้อ อาไปให้เสี่ยจีเพลงนี้เพลงสุดท้ายครับผม เพิ่นนั่นไปอยู่คนอุบลผู้เด้เหตุงานอยู่กรุงเทพไปได้เมียอยู่อุดรว่าซั่นว่าเมื่อใดอันผมขึ้นบ้านไหมผมจะเอาอ้ายน่ะไปร้องเพลงว่าซั่น ค่าตัวแพงบ่เพิ่นว่า จุโควิดบ่ต้องเรียกค่าตัวก็ว่า จ่ายค่าน้ำมันรถก็พอแล้วครับผมกับน้ำมันคนก็พอแล้วเพิ่นว่า อยู่พุ่นกินปลาอยู่พี่ก็กินปลาอยู่พุ่นกินข้าวอยู่ผู้ก็กินข้าวทั้งพุ่นกินเหล้าทั้งพี่บ่มีหมูเฮ็ดจังใดบัดเนี่ย หนุ่มอุบล หลงมนต์หักสาวอุดรเมื่อลมหนาวปีก่อนเจ้ามาฟ้อนงานทุ่งสีเมืองปากแดงแก้มขาวผูกผมยาวด้วยโบสีเหลืองมัดใจบ่าวคนต่างเมืองเจ้าบ่เคืองจึงตามพนอ แลกสขส ขอที่อยู่ยามหูจากกันใกล้ชิดอยู่เพียงวันต้องจากกันเพราะงานอายรอ มัวสบตากันเกือบบ่ทันรถบขส ก็ลาบอกอายให้รอตอบจอมอผู้สาวอุดรแก้มอ่อนๆสาวอุดรธานี หนุ่มอุบล คนนี้คอยข่าวคนดีด้วยใจอาวรณ์ ย่านบ่าวสกล ลอยมาปนทิ้งหักไปก่อนกราบพระอินแปลงขอพรบอกสาวอุดรอย่าใจวกวน หนุ่มอุบล ยอมทนด้วยคำว่ารอให้เที่ยวเขียนจอมอ ส่งแล้วรอรอเจ้าลูโตน วอนหลวงประจักษ์โปรดพิทักษ์รักลูกอีกคน อุ้มชูหนุ่มเมืองอุบล ให้ได้เป็นลูกเขยอุดร ทหารวุฒิแต่เพลงนั้นไหนไอ้เก้งกระดอดไปร้องก็เด้อบ่ได้ แต่ว่าเพลงของคุณวงเดือนเนี่ยจะร้องให้อยู่คุณตะวันเป็นยังไงหนาวไหมอยู่เมืองเลย มาแล้วพี่น้องทั้งเทพจะจัดให้ไหมไทยชุดเพลงหนึ่ง หนุ่มอุบล ยอมทนด้วยคำว่ารอ ให้เที่ยวเขียนจอมอ ส่งแล้วรอรอเจ้าลูโตน วอนหลวงประจักษ์โปรดพิทักษ์รักลูกอีกคน อุ้มชูหนุ่มเมืองอุบล ให้ได้เป็นลูกเขยอุดรขออนุญาตเปลี่ยนเป็นมืออื่นกันแล้วกันนะครับผมปวดท้อง วดไปแล้ววด